ที่หยุดวิ่งมานานเนี่ยนะ จุดไหนคือ major จุดไหนคือสาหัสรู้ป่ะ คือปกติแล้วเนี่ยนะ ความเร็วจะไปก่อนอยู่แล้ว ถ้าเราหยุดวิ่งมานานเนี่ยนะ การ sprint ความเร็วอะไรเงี้ยโอ้ย ลดลงไปเป็นอันดับแรกนะคะ หยุดหายไปภายในสองอาทิตย์ก็หายละ แต่ถ้าเราหยุดวิ่งนานๆ แบบขนาดที่ว่า ระบบหัวใจและปอดของเรา มันเสื่อมความฟิตเนี่ยนะ คือถึงจุดที่เราต้องเริ่มต้นใหม่แล้วอะคือ มันไม่ใช่แค่เราช้าลงแล้วไง แต่ว่า กล้ามเนื้อความอดทน เอ่อ ความ ความอึดที่เคยมีอะไรพวกนี้นะ มันจะ มันหายไปหมดแล้วเนี่ย นี่คือสัญญาณว่าเราจะต้องเข้า เอ่อ กลับไปเริ่มต้นใหม่จริงๆ ทีนี้ถ้าอยากอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นหรอกก็ต้องอดทนน่ะ ก็ต้องเหมือนทำทำตัวเหมือนเริ่มต้นใหม่เลย ก็คืออาจจะเริ่มจากเอ่อเดินสลับวิ่งก็ได้ให้ร่างกายค่อยๆปรับตัว อันนั้นน่ะเนี่ยประมาณสักอาทิตย์แรกนะคะ แต่อาทิตย์ที่สองก็เริ่มมาเป็นแบบ เอ่อวิ่งช้าๆ อย่าเรียกว่าเป็นโซนสองเลย เพราะว่าถ้าหยุดไปนานเนี่ยยังไงมันหัวใจมันไม่โซนสองแน่นอน มันมันสูงกว่านั้นน่ะ แต่เอาเป็นว่าวิ่งช้าวิ่งช้าระดับ aerobic base อะให้ให้ให้หัวใจค่อยๆ กลับมาแข็งแรง นะคะไม่ต้องไปกังวลกับ pace ตอนแรกๆนะ เพราะว่า เอ่อถ้า endurance มันกลับมาใหม่อะนะ มันเร็วขึ้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ endurance เนี่ย มันหายไป เอ่อ เมื่อไหร่เนี่ยนะ ก็แล้วแต่สมมุติว่าเราหยุดซ้อมแค่สัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันอะไรเงี้ยนะคะ วี โอ ทู max ของเรามันก็จะเริ่มลดลงอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบาดเจ็บอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงมากนะคะ ถ้าเราหยุดแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ย อันนี้กู้ง่ายมันไม่นานหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าหยุดโอเคสามถึงสี่อาทิตย์ขึ้นไปอย่างเงี้ย วี โอ ทู max อะจะเริ่มลดลงแบบชัดเจน <laughs> นะแบบประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะนะคือความสามารถในการใช้ออกซิเจนของเราเนี่ยมันก็จะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพหัวจงหัวใจมันก็จะเริ่มถดถอยอะนะคะ มันก็กล้ามเนื้อมันก็จะเริ่มสูญเสีย slow twitch muscle นะที่เราใช้ในการวิ่งระยะไกลนะไปสักนิดหนึ่งนะคะ หลังจากถ้าเราหยุดเกิน แปด อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยนะ endurance บอกได้เลยว่าลดลงชัดเจนนะคะ แล้วก็ glycogen storage คือแหล่งพลังงานหลักในใน ในการวิ่งระยะไกลเนี่ยนะมันก็จะลดลงความสามารถ ในการเผาผลาญไขมันมันก็จะลดลงอ่ะ pace มันก็ช้าลงแน่นอนมันช้าลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วแหละตั้งแต่สองอาทิตย์แรกที่เราหยุดอ่ะนะคะถึงแม้ว่าวิ่งช้าๆเอ่อก็จะเหนื่อยง่ายนะถ้าเราหยุดเกินแปดอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอ่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ endurance อ่ะมันเป็นระบบที่ฟื้นกลับได้ได้ได้ดีกว่าความเร็วนะเอาจริงๆคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทรมานมากมันก็คือการการวิ่งช้าๆแล้วมันก็คือการฝึกอดทนนะจะเอาความอดทนความอึดมันก็ต้องเอาความอึดเข้าแลกถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าเรามีพื้นฐานมาก่อนอะไรเงี้ยการฟื้นตัวกลับเข้ามามันก็จะ เร็วขึ้นน่ะขึ้นอยู่กับว่าเรามีพื้นฐานมานานแค่ไหนนะคะทำ cross training ก็ได้นะความจริงถ้าเกิดว่าไม่อยากจะวิ่งทุกวัน เพราะว่ามันมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยหยุดไปนานเหลือเกิน แบบลืมไปแล้วว่าเราต้องเคยอดทนขนาดไหนอะไรเงี้ยก็เอาอย่างอื่นเข้าไปสลับเป็นแบบเป็น cross training ได้ อย่างพวกแบบปั่นจักรยานอย่างเงี้ยได้ rowing ได้เอ่อเดินขึ้นเขาเดินเนินเดินชันได้ แต่ว่าถ้าเราคิดจะเป็นนักวิ่งยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องวิ่งอะนะคะจะเอาแบบแต่ weight แล้วไม่ไม่เอา cardio ไม่วิ่งเลยอย่างเงี้ยความ flow มันไม่ได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปนะ หยุดหนึ่งสัปดาห์แทบไม่ลดเลยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบาดเจ็บกรุณาหยุดซะหนึ่งถึงสองสัปดาห์มันลดลงนิดหนึ่งนิดเดียวนะคะ กู้ง่าย กู้เร็ว ลดลงเอ่อหยุดไป สามถึงสี่ สัปดาห์จะเริ่มลดจะเริ่มชัดเจนละแต่ถ้าเกิดว่า แปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยมันคือการ drop หนักอะคือต้องฟื้นใหม่แบบเป็นระบบอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหมดใจนะคะ มันคือการฝึก endurance มันคือความฝึกความอึดความอดทน เพราะฉะนั้นก็เราต้องเอาความอดทนเข้าแลกโอเคค่ะ